สวัสดีครับ ผมสานิตภูลสวัสดิ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท 1241 มิราคูลัสคือธุรกิจผมเนี่ยผมทำธุรกิจด้านออกแบบแล้วก็ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ หลายปีมาแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะสร้างเว็บไซต์นะครับเพื่อที่จะให้ได้เว็บที่สมบูรณ์แบบ แต่ก็นี่มันปีที่ 12 แล้วผมยังไม่ได้สมบูรณ์แบบสักที แล้วเกิดจู่ๆมาวันหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็น ลิงก์อยู่ใน Facebook ว่าเปิดมีคอร์สนี้ของอาจารย์ขึ้นมา ผมก็เลยสนใจมากนะครับสนใจมากคือ โทรมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเลยได้ไหมนะครับซึ่งคำตอบก็คือโอเคผมมาได้แล้วก็พอมาถึงนี่สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับสิ่งที่คาดหวังก็คือว่าเอ๊ะผมทำยังไงที่อาจารย์บอกว่าให้ Facebook เนี่ยแทนเว็บไซต์ได้เลย ซึ่งตรงจุดนี้นี่เองเป็นจุดที่ผมติดอยู่ในใจว่าผมมาแล้วผมจะได้ดังที่ผมตั้งใจหรือเปล่าตามคำโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่านะครับพอถึงจุดนี้ผมมาถึงพอมาเริ่มต้นเรียนรู้ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันจะใช่ แล้วก็ใช่แล้วก็ใช่แล้วก็ใช่นั่นหมายถึงว่าพอเรียนจบเนี่ยมันเป็นเวิร์กช็อปที่เราสามารถได้เว็บไซต์จริงๆตามที่อาจารย์โฆษณานะครับก็ถ้าท่านใดที่คิดว่าอยากจะมีเว็บไซต์แล้วยังหาทางออกไม่ได้หรือบางทีต้องไปจ้างคนผลิตเว็บไซต์เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกใจเหมือนตัวเองทำผมคิดว่ามาเข้าคอร์สนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลดีแล้วจบออกไปเนี่ยนะครับได้เว็บไซต์กลับบ้านไปเลยอันนี้ดีมากครับอาจารย์สุดยอดครับผม
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมเป็นลูกศิษย์รุ่น 12 นะฮะ ก็ที่เข้ามาเรียน e-commerce ตัว Facebook นะฮะ ก็ที่เริ่มเข้ามาก็คือได้รับอีเมลจากลูกพี่อีกทีหนึ่งให้ลองมา ศึกษาข้อมูลผ่าน Facebook ก็เพิ่งได้เมื่อวันพฤหัส แต่ก็ วันศุกร์ตัดสินใจเลยว่าต้องการเรียน เนื่องจากว่า ธุรกิจตอนนี้คือเราไม่สามารถหลีกเลี่ยง หรือต่อต้านคำว่า Facebook ได้เลย เพราะว่ามันเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราทุกคนแล้ว แล้วก็เมื่อเราได้เรียบเรียงหรือได้เข้าเรียนรู้วิธี ที่ค่อนข้างที่อาจารย์ได้สอนมาก็ค่อนข้างง่ายนะฮะ แล้วก็เข้าใจง่ายคนที่ไม่เคยจับเลยก็สามารถ เรียบเรียงจากคำพูดที่อาจารย์สอนเป็นเบสิกที่ทุกคนสามารถทำได้ ใน 8 ชั่วโมงที่เราได้เรียนและได้พบเจอกันนะฮะ ก็ ถามว่าคอร์สวันนี้ได้อะไรบ้างหลักๆ คือผมได้เรียบเรียง จัดลำดับการเสนอนำเสนอให้ผู้เข้ามาในแฟนเพจของเราฮะได้เข้ามาตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ก็คือรู้จักในตัวตนของเรา ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะแล้วก็มีจิปาถะตรงที่ว่าเป็น วิธีการสั่งซื้อการชำระเงินของเราแล้วก็ติดต่อเรายังไง ฮะก็ ทำให้ผมได้เรียนรู้ตรงนี้มากแล้วก็การจัดลำดับของอาจารย์สอนค่อนข้างเข้าใจดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนกรนะครับ ผมเจ้าของหนังสือมือใหม่ซื้อหุ้นให้โคตรรวยอย่างวอร์เรน บัฟเฟตนะครับ ก็ผมมาเข้าคอร์ส e-commerce workshop นะครับ ทั้ง 2 คอร์สก็คือ คอร์ส branding กับคอร์ส ตกแต่งเว็บเพจนะครับ ก็ 2 คอร์สนี้ก็ให้ประโยชน์กับการใช้ Facebook ได้อย่างดีมากนะครับ ถ้าไปศึกษาฟังก์ชันของการใช้ Facebook ที่เจ้าของเพจเขาให้มานะฮะก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ แต่มาเข้าคอร์สนี้เหมือนทางลัดนะครับ แล้วก็ให้ผลเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเข้านะครับ ถ้าอยากจะทำแบรนด์ให้ตัวเองเป็นที่โด่งดังนะครับ เป็นที่รู้จักโดยใช้ Facebook ก็ขอเชิญด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็เรียบร้อยครับคอร์สแต่งเพจก็ถือว่าเป็น คือผมก็ขายของใน Facebook มาค่อนข้างนาน แล้วก็ คือหากินกับ Facebook มาค่อนข้างนาน ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเส้นผมบังตาที่ไม่คิดว่ามันทำได้ขนาดนี้ ก็โอเคครับ ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับคอร์สนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม ชื่อโกวิทครับ มีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เข้าร่วมกลุ่มอีคอมเมิร์ซและได้เข้ามาอบรมในครั้งนี้นะครับ ทำงานไอทีมาก็เยอะทำเว็บไซต์มาก็เยอะครับ ไม่เคยคิดเลยว่า เหมือนที่พี่ท่านก่อนหน้านี้พูดก็คือเส้นผมบังตาครับ จริงๆแล้ว พอเข้ามาฟังอาจารย์อลงกรณ์แล้วเนี่ยมีไอเดีย get ไอเดียอีกเยอะเลยครับที่จะได้ทำขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมiService Training นะครับ ซึ่งจัดอบรมเกี่ยวกับ Microsoft Office Excel PowerPoint Access ก็ได้มาอบรมหลักสูตรนี้นะครับ เรื่องของ Facebook นะครับ จริงๆ ถ้าเราอยากได้ทฤษฎีเนี่ยเราก็ไปอ่านซื้ออ่านจากร้านหนังสือ แต่ถ้าเราอยากได้จากประสบการณ์ตรงนี่คือผมเชิญมาที่ e-commerce workshop ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ